นี้หน่อยอยู่สามคน
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องในสายชัย
แต่ละคนเดินทางมาตั้งแต่แดนกวางแดนไกลคือเจ้าแม่อืมหมอนี่เดินทางมาจากภาคอีสาน
ลำเพลินโชว์ Official ครับ
ส่วนคนนี้เดินทางมาจากภาคกลาง ส่วนคนนี้เดินทางมาจากภาคเหนือจ้า
โดยขนอย
แต่ละกูแต่ละคนหนีพอหนีแม่มาลำเลียงวิชากับหลวงปู่เสียเดียวเนี่ย อืมมา
ครับปู
ไปหาต้มน้ำสดน้ำชาไปหลวงปู่ไปปู่รู้สึกว่าปู่คัดข้อเดี๋ยวปู่จะกินน้ำชาของพ่อ
เมื่อเช้านี่ปูให้ผมไปเก็บผลหมากละไม่เพราะได้เป็นผลหมากปู
เอาไปยังขึ้นมาได้ล่ะลูกอ่ะ
ได้แต่หากไม่มา
อ้าวมันกระดิซื้อไปได้ปีโอ้ยเนาะ
แต่ใหญ่ผมไปต้มน้ำสองน้ำซ่าอีกที
เออไปต้มน้ำสดน้ำชาไปหลวงปู่
เตาฟืนมันเหมือนแต่ได้ปู
อ้าวถ้ามึงจิตปึ๊กมึงชอบไปแล้วกับแป้งมึงตีกูไปเผาถือปากปากมึง
โอ้ยกูสิเกี้ยงเหรอเก็บได้เผาเรียกงานก็มาสั่งใส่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 เข้ามาละบ่ได้รักกันมาใส่ด่ากู
จะมาหาสอนหลวงปู่อยังนี่เฮ้ยกูว่าสูนแล้วกูสูนออกมาเป็นกระเทือนนี่เลย
สั่งเป็นสีก็บอกเลยเนาะ
ไปไปเอาตัวสำนักทรัพย์หลวงปู่ปุศลพักสิมังพระมานา
ครับปู
รู้สึกว่าชีวิตแขกพยายามอยากถามข่าวกูเสียเดียวเนี่ยอืม
ไงก็บอกสารที่เรื่องแม่คนสีเด็กให้เขียดอยู่ดิ
บอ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 แม่ฮักขอมาอะไรมือน่ะจะไอเรียน
เขาอยู่นะมันดีจะได้เครียดเนี่ย
นี่เป็นบรรยากาศซ้อมนะครับผม
วันนั้น นางแก้วนามา
เออ
เดินทางล่อนเลี่ยมกลางดงกลางป่าอยู่สามวันสามคืน
เงียบ
จะคุ้มเซิร์ป่ะ
เออ
ให้ลองให้ลองให้ลอง
เริ่มแล้วสิ เจอกันเลยเย็นนี้
เป็นแต่อันผ้าใจแบบตาดำไปอย่างน้ำกลนอยู่ได้เนาะ
ศิลปินบางคนเขาก็ซ้อมได้แล้วลูกศิลปินไม่ครบก็ซ้อมไม่ได้เพราะว่าเขาไปรอส่งกัน ถ้างั้นก็ปล่อยพักผ่อนพรุ่งนี้ค่อยว่ากัน
นี่ก็มา
สูผมจังไดดิ
ฉากสองล่ะฉากฉากสามล่ะ
ตอนนี้ก็มากันเยอะแล้วนะครับผม นี่ก็เป็นพี่โกวีดนะคร
สวัสดีครับ
ถ้างั้นก็ซ้อมเป็นสากเป็น
ับ
กำลังซ้อมรำกันอยู่ครับ
สากสากสิครบ ก็ขึ้นฉาก
ใช่
ซ้อมรำเรื่องวันที่
สาม
30จะฮอดนี้ครับได้สดกลุ่มปิด EP สอง
ครับเอาฉากสาม standby ครับ
ใช่ครับ
ฉากสามครับผม
ขนาดก็
อันนี้ก็จะเป็นพี่
อ่ะซ่อมครับผมั
พีทคร บ ตอนนี้เรากำลังซ้อมรำนะครับผม
ซ่อมอยู่เพราะว่าเพราะว่าผมท่านมาเบิ่งอยู่เอาไว้
ครับซ้อมลำไม่ได้ล
ฝากพ่อแม่นำแหน่เด้อครับผมวันที่ 30 นี้นะครับผม
ำครับ
ไลฟ์กลุ่มปิด
ครับขอมาเบิ่งกันหลายๆด้วยครับเด้อ
ใช่ครับผม แล้วก็จะมี meeting มีโต๊ะด้วยนะมีเต็มยัง
โต๊ะเต็มไหม โต๊ะเต็มไหม เต็มหรือยังโต๊ะธรรมดาสามพันห้าร้อยบาทครับโต๊ะ
ครับ
VIP น่าจะเต็มแล้วห้าพันห้า
ใช่ครับผม
ครับ
คัน
ฝากของมาเบิ่งหลายๆด้วยครับ ในกลุ่มปิดเขายังเปิดรับตลอดบ่เต็มมันนั่นน่ะ
คันมาหน้างานบ่ได้ก็มีทางกลุ่มปิด
แมนครับ
นะครับผม นะครับ สามารถทักเข้าไปที่สะสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้เลยนะครับ เอาเดี๋ยวผมขออนุญาต
อ้าวทุกคนฟังก่อนนะครับ
คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อนะครับผม ไว้พ้อๆกันคลิปต่อไปนะครับขอบคุณ
อ่าวันนี้นะครับ
พ่อๆแม่ๆด้วยนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ
เราจะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซ้อมซ้อมตอนไหนตอน.